สวัสดีครับกับช่องถูไถ ไบเกอร์นะครับวันนี้มาอยู่กับเจ้าถูไถไบเว็บนะฮะซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนนะครับขี่เวฟ 110i นะฮะเดินทางสู่เชียงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้ของเราเต็มมากเลยทุกกล่องนี่คือเต็มแน่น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 หมดเลยนะฮะใบนี้ก็จะเป็นของอุปกรณ์เกี่ยวกับกางเต็นท์ทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านิดหน่อยมีเก้าอี้ด้วยนะนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ถ่ายทำนะครับพวกกล้องอะไรทั้งนั้นนะฮะถังน้ำมันสำรองน้ำมันเครื่องสำรองแล้วก็อุปกรณ์ช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆนะครับนี่ทิชชู่อะไรพวกนี้เสื้อกันฝน การแฮนด์ตัวใหม่เสียดายคือมันยังไม่สมบูรณ์นะครับเพราะว่าไฟมันยังติดข้างเดียวอยู่เดี๋ยวต้องสั่งมาใหม่ส่งเคลมนะครับแล้วก็เอามาทำใหม่ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้เราจะติดไป3กล่อง โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะว่าไปเชียงใหม่รอบนี้ค่าน้ำมันเท่าไหร่นะครับผมว่าน่าจะไปเช้าที่นู่นนะครับสายๆเลยแหละเพราะว่าเราจะเดินทางกลางคืนกันนะไปเดี๋ยวเราจะเดินทางกันนะครับรอบนี้เราใช้น้ำมันเครื่องโมตุนนะครับตัวนี้ เลย H-Tech นะครับสังเคราะห์ร้อยเบอร์40นะครับก็ใส่ไปในเว็บเรียบร้อยเนาะไปเดี๋ยวเราเดินทางกันนะครับทุกคน
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรากำลังเดินทางละเติมน้ำมันเต็มถังออกจากบ้านนะฮะเดี๋ยวมาจับทริปกันด้วยว่าทั้งทริปนะเราใช้ค่าน้ำมันเท่าไหร่เอ่ย ไป โอเคตอนนี้ก็อยู่แถวดอนเมืองนะครับมีพี่เบียร์มาร่วมทางด้วยนะก็เดี๋ยวเจอกันที่ดอนเมืองเนี่ยเห็นแกโทรมาบอกว่าถึงแล้วนะฮะ ผมเห็นฟอร์ซ่าหลายคันเนี่ยแบบเบรกติดตลอดเลยทุกคนเวลาขับไปด้วยเหมือนเอานิ้วเลียเบรกไว้นะครับเห็นเยอะมากเลยในกรุงเทพนี่เจอพี่เบียร์อยู่ตรงนี้แหละ ดีครับพี่ พร้อมยัง
ขนอะไรเยอะแยะเลยนะ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่ขนมันไม่ใช่ถูไถเดี๋ยวเกมนำไปให้ถึงเส้นไหนวะเส้นเอเชียตรงบางปะอินก่อนแล้วพี่ค่อยนำต่อ ไปครับเดี๋ยวเราจะเดินทางยาวๆเลยนะจ๊ะ ทุกคนตอนนี้เราไปอยู่ที่ทางแยกบางปะอินแล้วนะครับโอ้ข้างล่างรถติดมากตอนเย็นนี่แบบ โอ้โหใครขับรถยนต์ทำใจนะจ๊ะโหจะพอเข้าเส้นเอเชียรถโล่งเลย วันนี้วันพุธเย็นปะ ทุกคนตอนนี้วันพุธเย็นนะครับเดี๋ยวเราเดินทางเราจะไปถึงพฤหัสเช้านะครับที่เชียงใหม่ ผมอยากกินก๋วยเตี๋ยวอัญชันทุกคน <laughs> ไป ยาวๆเลยจ้ะพี่เบียร์ตามหลังอยู่นะ แกทำอะไรของแกวะ <laughs> เป็นบ้าบอ <laughs> นี่ท่อ 500X นี่สวยนะเนี่ยสองท่อสองรูสองรูทริปนี้นะครับผมใช้สเตอร์ 14 35 แล้วก็ลูก 51 นะครับก็ขยับออกมาจากลูกเดิมนิดเดียวเองแทบไม่ต่างเลย แต่ว่าหัวฉีดเดิมลิ้นเดิมนะครับทุกอย่างเดิมหมดเลยลูกแคมท่อ อันนี้ยังไม่หมดคันเร่งนะหมดคันเร่งนี่ยังเหลืออีกนะแต่ว่ามันก็เริ่มจะช้าแล้วแหละ รถเล็กต้องอาศัยดูดนะ <laughs> มาเติมน้ำมันก่อนดีกว่า พี่เบียร์ไปไม่รอผมเลย เดี๋ยวขอเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งนะครับถังแรก E20 อันนี้ก็ได้ ครับ เต็มถังนะครับ
เอาละทุกคน คือ <laughs> พี่เบียร์บอกว่า ความร้อนขึ้นนะครับ6 ขีดเลยเนี่ย6 ขีดเลยเดี๋ยวต้องมาช่วยพี่เบียร์นะเดี๋ยวขอเตรียมของพักแป๊บนึงนะเดี๋ยวตามพี่เบียร์ไปเดี๋ยวผมจะบันทึกไอ้ค่าน้ำมันไว้ด้วยแล้วกันจะได้ ไม่พลาดเนาะวิ่งมา115 โลเติมไป 2.6 ลิตรพอดีปั๊มก็บางจากแล้วก็มาดูประวัตินะก็ขึ้นมาแรกแหละก็เฉลี่ย44 โลลิตรเอ้ยขนาดวิ่ง100 110นะเฮ้ยเจ๋งนะ44 โลลิตรนี่คือประหยัดมากเลยนะคือ Forza วิ่งประมาณ90 100หนึ่งจะอยู่ประมาณ35-36 โลลิตรนะ ที่เราไปซุ่มอยู่ร้านพี่ชิวนะครับก็ไปทำอันนี้มา power outlet นะเจาะติดตัวรถไปเลยนะครับตัวนี้ก็กันน้ำนะแล้วก็บอกโวลต์ด้วยคือดีเป็น quick charge 2 รูนะเจ๋งมากเลยเพราะว่าชาร์จเร็วด้วยแต่แทนตัวนี้จะมีไฟนะที่บอกมันยังติดข้างเดียวเดี๋ยวก็ใช้ข้างเดียวไปก่อนละกันไปเดี๋ยวเราเดินทางต่อไปช่วยพี่เบียร์ก่อนตอนนี้ เรียบร้อยความร้อนขึ้นนะครับของแกของเราไม่มีปัญหานะครับวิ่งยาวได้เลยครับไปลุยกันเถอะน้องแดงสู้สู้ตอนนี้ใครจะอึดกว่าน้องแดง <laughs>
แล้วพี่เบียร์เขาไปจอดปั๊มไหนนะเห็นเขาบอกว่าจะไปรับเพื่อนที่ปตท.สิงห์บุรีหรือว่าอินบุรีเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะตอนนี้เราลดความเร็วมาเหลือ90นะครับไปแค่90ก็พอละเถินอีกประมาณ300ปลายๆอ่ะ พี่เบียร์บอกว่าอยู่ปตท.อินบุรีเนาะเหลือไม่กี่โลละเนี่ยน่าจะเข้าอินบุรีแล้วทุกคน รอบนี้ยืนพื้นสบายมากเลย100นิ่งๆเลยแบบไม่ใช้คันเร่งน้อยมากเลยค่อยขับสบายหน่อย ไหนซิส่องสิเอ้า
อยู่คนว่ะ
เดี๋ยวนะมันเป็นสีอะไรเนี่ย
มันเป็นหล่อเย็นของโตโยต้าผสมกับน้ำเปล่าหน่อย
อ๋อทางนั้นก็มีอยู่นี่หว่า
เออ
อ๋อโอเครู้แล้วทางนั้นก็เดี๋ยวต้องรื้อยูบ็อกเดี๋ยวไปเถินทีเดียวเลย
เออ
โอเคอันนี้ไม่เป็นไรถ้าน้ำไม่ดันไม่เป็นไรละ
อ๋อ
โอเคไม่มีอะไร โอเคตอนนี้ก็พร้อมเดินทางนะครับรถพี่เบียร์ไม่น่ามีอะไรมากเหมือนอาการรถเราครับตอนนี้ขบวนก็มี3นะครับให้เพื่อนพี่เบียร์ปิดท้ายให้นะ เดี๋ยวยืนเพื่อนกันร้อยนิดๆนะครับมากับอีแดงนี่แบบอาถรรพ์ตลอดเลยนะรอบที่แล้วมาแพร่กับน้องนนท์น้องนนท์ก็ความร้อนขึ้น <laughs> มาเชียงใหม่กับพี่เบียร์ก็ความร้อนขึ้น <laughs> ใครจะมากับอีแดงคิดดีๆนะครับ <laughs> คุณรุสภาก็พังนะมากับอีแดง เทคนิคนะครับการขับรถต่างจังหวัดเนี่ยนะถ้าแบบไม่ให้เหนื่อยล้ามากนะแนะนำหารถที่แบบขับที่ความเร็วเท่ากันอ่ะก็คือดูดลมไปนะครับมันจะไม่เหนื่อยรถด้วยแล้วก็ไม่เหนื่อยคนด้วยนะครับเพราะว่าลมมันจะไม่โดนปะทะเต็มๆอ่ะตอนนี้ก็เข้าอุทัยแล้วนะครับทุกคนเหลือ310กิโลเราก็จะถึงปตท.เถินนะครับ ไปเชียงใหม่ครับ ใช้เป็นยางที่แบบไม่มียางแรง ใช่ก็ใส่พวกแทงหนอนนะครับใส่ชุดแทงหนอนแล้วก็สูบลมไว้ ขอบคุณมากครับ ยาวเลยไปกำแพงเพชร ก็ในขบวนก็มี CRF 300 ตัวใหม่เลยนะดีเลย แล้วก็ Forza ของพี่เบียร์นะ น่าจะเลยเขาหน่อมาแล้วเนาะมองไม่เห็นนะเพราะว่ามันมืดมากเลยถ้าเลยเขาหน่อก็จะเข้าสู่กำแพงเพชรละ รถบรรทุกวิ่งเยอะมากอาจจะต้องแซงขวายาวหน่อยนะ เอาละตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:55 นะครับ ก็จะ 5 ทุ่มละ อยู่กำแพงเพชรละ 5 ชั่วโมงจากดอนเมือง เดี๋ยวเราจะแวะปั๊มละ ปั๊มอยู่ด้านหน้าเรานะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ปั๊มนะฮะ
มาแล้วตอนนี้จอดอยู่ปั๊มนะครับทุกคนตอนนี้รถปกติทุกคันนะครับของพี่เบียร์ก็ขึ้นแค่ครั้งเดียวตอนนี้ไม่ขึ้นละท่อสวยดีของ500ใช่ไหมพี่เท่าไหร่อะทำมาเท่าไหร่พี่
ปลายอย่างเดียว3,500
ไปอย่างเนี้ย3,500
คอ2,000
คออีก2,000ก็5,500
เดินทางต่อนะครับ คิดว่าน่าจะถึงเถินประมาณตีหนึ่งกว่าๆละ ดูจากทรงนะ โอ้ผมจำไม่ได้แม่น้ำอะไรนะ อันนี้คือข้ามเข้าสู่เมืองตากกันนะ สวัสดีเมืองตาก ลุยเลยลุยเลยลุยเลย แต่ขอเก็บของแป๊บนึงนะครับทุกคน
ยังใส่ถุงมือไม่เสร็จเลยพี่เขาไปกันหมดแล้วไม่รอเลย เอา E10 เต็มถังครับ เอาแล้ว
แป๊บนึง
เดี๋ยวนะหลุดได้ไงวะ
ร้อนหลุด
น็อตหลุดน็อตคลาย
เรื่องตัวนี้มันแค่ตัวเดียวไง พอหลุดขาด
มี cable tie ป่ะหรือว่ามีเชือกอะไรป่ะพี่
เดี๋ยวนะ
มันรัดได้อยู่นะ ประคองได้อยู่เดี๋ยวตอนเช้าที่เถินมันน่าจะมีร้าน
อะไรวะเนี่ย
เชือกเต็นท์ก็ได้นะพี่ แต่ไอสายเนี่ยขาดไม่ได้
ฮะ
สาย O2 sensor ขาดไม่ได้นะเนี่ย
ใช่เดี๋ยวตัวสายเซ็นเซอร์มันขาด
ดีไม่ขาดเนี่ย
จะถึงอยู่แล้วไอ้แยก แล้วฝนได้ตื่นมาด้วย
น่าจะชั่วคราวได้ก่อนนะน่าจะได้ชั่วคราวก่อนชั่วคราวเอาไปถึงปั๊มก่อนแล้วค่อยว่ากันนะแต่ถ้าประคองก็พอได้อยู่แหละ
เอาก็เอา
ถึงแล้วที่เถินนะครับ ตอนแรกนึกว่า PT เนี่ยมีแม็กแคมป์แต่ไม่มีนะ เดี๋ยวเราไปนอนที่เดิมในปั๊มปตทแล้วกัน <laughs> โอเค เดี๋ยวขอกินก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนนอน <laughs> นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะกางเต็นท์ตรงนี้กัน ตอนนี้ประมาณ 2:30นะครับ เดี๋ยวเราจะนอนละ ก็เดี๋ยวเราจะลุกประมาณ 5:00นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีพนักงานมาจอดตรงนี้ ลุก 5:00เก็บของ เสร็จตอนนั้นก็เดี๋ยวไปตอนนั้นนะ เดี๋ยวตอนเช้าจะมีคนมาสมทบอีก1คันนะฮะ นี่ครับก็จะเป็น <laughs> บ้านนะครับของพวกเรานะ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตพักผ่อนกันนะครับทุกคนการจะนอนนะครับ เราต้องนอนให้สบายที่สุดเนาะก็คือเราจะมีนี่เลย แผ่นรองนอนนะครับ เคอร์ชัว ซื้อมาจากดีแคทลอนอ่ะนี่แล้วก็หมอนปั๊บ ไปเดี๋ยวเรานอนเดี๋ยว เก็บของเรียบร้อยนะครับทุกคนเดี๋ยวเคลียร์ของล้างหน้าแปรงฟันเดี๋ยวรอเพื่อนอีกคันหนึ่งนะครับว่าเราจะเดินทางกันต่อเนาะไงพี่เบียร์หลับสบายไหมจ๊ะ
ก็ดีอ่ะ
ดีเนาะ
อยากจะนอนอะไรที่มันลำบากลำบาก
อ๋อไม่ไปกลางข้างนอกเลย <laughs> อ๋อบ้านพ่ออยู่นี่เนาะแต่พ่อแม่เข้าบ้าน
บ้านพ่ออยู่ พ่อแม่พ่อ อ่ะ
<laughs> สวัสดีตอนเช้าที่ปตทเถินวันนี้เรามีเพื่อนร่วมทางอีกคนนึงนะฮะตัวไหน
สวัสดีครับชื่อชานะครับ
โอเคเดี๋ยวจะเดินทางไปเชียงใหม่ด้วยกันเป็นคนเชียงใหม่แล้วเป็นคนแพร่กับคนเชียงใหม่เนาะคนเหนืออยู่แล้วโอเค
เหนือครับไปเอาด้วยก่อนเนาะ
ไปเอาด้วยกันเนาะ <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเดินทางกันตอนนี้คือฝนตก ตกเลยตกเลยเดี๋ยวมาดูทางกันนะตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ200กว่าโลเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค โอเคเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทานข้าวก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวนะก่อนจะออกไปที่อื่นนะครับผมจะต้องซื้อ ชุดหกเหลี่ยมไว้ก่อนนะครับตัวหนึ่งเพราะว่าตัวนี้คลายแล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนน็อตด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอ น้องพัดก่อนเนาะน้องพัดไบเกอร์เพราะเดี๋ยวน้องจะไปกับเราด้วยนะครับ อุ้ยทุกคนดอยสุเทพมีหมอกเห็นเปล่าเดี๋ยวเรารอลงอุโมงค์ก่อน เมื่อกี้พี่เบียร์โทรมาบอกว่าเชือกที่ท่อไหม้ต้องหาร้านใส่น็อตอะตอนเนี้ย เดี๋ยวแกก็จะเลยไปอีกที่หนึ่งครับจุดนัดพบมุมนี้แบบ top view ของเชียงใหม่นะนี่ตรงนี้ นี่เป็นไง นั่นนะครับข้างบนก็คือดอยสุเทพนะขึ้นไปเจอหมอกแน่นอนถ้าอากาศอย่างเงี้ยแล้วอากาศเย็นมากเลยตอนนี้20ปลายๆนะในความรู้สึกนะไม่ร้อนเลย โอ้ยสวยอ่ะทุกคน เดี๋ยวผมทานข้าวเสร็จแล้วผมจะเติมน้ำมันนะเดี๋ยวดูกันว่าค่าน้ำมันจะเท่าไหร่นะจากบ้านนะแต่ว่าน่าจะแพงกว่ารอบแรกที่เรามานะเพราะว่ารอบนี้เรากดกันหนักมากเลย สวย คลิปนี้ค่อนข้างยาวนิดนึงนะเพราะว่าเรื่องราวระหว่างทางก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ มาเชียงใหม่ทีไรก็ต้องมากินก๋วยเตี๋ยวอัญชันทุกทีมีร้านอื่นแนะนำหน่อยนะครับ <laughs> เราอยู่แถวนี้อยู่แล้วปะ
ผมอยู่บ้านผมอยู่สารพีนู่นเฮีย
อ๋อ
นู่น
อ่ะ
สะพานแรกเลย
โอเคมาถึงแล้วครับที่ร้านก๋วยเตี๋ยวอัญชันนะครับที่เชียงใหม่ไม่มีคนเลยทุกคน มาดิ ก็เดี๋ยวรอทานข้าวนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปที่ประตูท่าแพนะทุกคนถ่ายรูปอีกรอบนึงแล้วก็เดี๋ยวไปเจอน้องพัดที่นั่นนะครับโอเค มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ขออนุญาตทานแป๊บหนึ่งนะครับ
ของดีของเราต้องเชียงใหม่ของเหนือครับ
<laughs> มาเหนือต้องกินของเหนือเนาะ
มาเหนือต้องกินของเหนือ
มันดึงกล้องฉัน <laughs> ได้หกเหลี่ยมมาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะไปที่ประตูท่าแพนะครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอน้องพัดที่ประตู ไป นี่นะจ๊ะประตูท่าแพนะครับทุกคนรอน้องพัดแป๊บหนึ่งไม่รู้อยู่ไหนเดี๋ยวเราก็จะไปจบคลิปกันที่ปั๊มน้ำมันนะครับมาดูกันว่ากรุงเทพเชียงใหม่ค่าน้ำมันอีแดงรอบนี้เท่าไหร่นะครับอันนี้มากับ Forza350 อีกคันนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปทางแม่กำปองนะครับซึ่งเดี๋ยวจะเติมน้ำมันก่อนว่า สรุปใช้เท่าไหร่นะครับ พร้อมนะดุย เติมสั่งสุดท้าย เส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่นะครับระยะทาง697กิโลนะครับจากหน้ามาอีแดงใช้น้ำมันไป465บาทนะครับมากกว่ารอบที่แล้วด้วยเพราะว่าน้ำมันขึ้นราคาแล้วก็ขับเร็วด้วย มันก็มีหลายปัจจัยนะครับรวมทั้งทำเครื่องอะไรด้วยแหละมันก็กินเยอะขึ้นนิดหน่อยนะครับก็อยู่ประมาณนี้แต่ถ้าขับช้ากว่านี้อาจจะอยู่เลขประมาณ300ปลายๆก็ได้นะครับทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะคลิปหน้าเราจะไปไหนนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมนะครับกับพวกเราทั้ง3คนทั้ง3คันนะ โอเค ไป